แน่นอนว่าบอลลูกกลมๆไม่มีทางออกหน้าเดียวครับ เหมือนดังเกมค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งสองทีมจำต้องวัดกันด้วยเทคนิค รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แสนสำคัญ ถึงแม้เชลซีจะเป็นต่อเลสเตอร์อยู่บ้าง แต่ความกดดันไม่เคยปราณีใครครับ ขึ้นชื่อว่าชิงชนะเลิศ ย่อมมาพร้อมกับความกดดันที่สูงสุดเสมอ มันเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เทพีแห่งโชคไม่เข้าข้างสิงโตครับ เลสเตอร์ซิตี้เก็บตกจังหวะผิดพลาดของเชลซีเอาชนะไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งขอสารภาพตามตรงครับว่ารู้สึกเสียใจกับเชลซีพร้อมทั้งยินดีกับเลสเตอร์ จิ้งจอกสยามเหมาะสมกับคำว่าแชมเปี้ยนโดยไร้ข้อกังขา หากยังจำกันได้ สองพันยี่สิบ ปีที่แล้ว เชลซีเข้าชิง FA CUP ในฐานะสิงห์บอลถ้วยทีมขาประจำตัวยง แต่มันไม่ง่ายดังที่ผ่านมาครับ เชลซีอกหักพ่ายแพ้อาร์เซนอล สองประตูต่อหนึ่งอย่างน่าเสียดาย จนมาถึงปีนี้จำต้องอกหักอีกครั้ง ด้วยน้ำมือของทีมม้ามืดเลสเตอร์ซิตี้ สองปีติดแล้วสินะ หนังเรื่องเก่าที่ฉายซ้ำมันคงน่าเบื่อไม่น้อยสำหรับผู้เล่นคนที่ สิบสอง ว่าแต่เมื่อวานมันเป็นอดีตครับ เก็บความผิดหวังไว้เป็นแรงกระตุ้น เก็บความผิดพลาดไว้เป็นแรงพลัง เชลซีจำต้องลืมทุกสิ่งอย่างเพื่อโฟกัสไปที่ท็อปโฟร์รวมถึงนัดชิงถ้วยบิ๊กเอียร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไป ตัดสลับมาที่จิ้งจอกสยามกันบ้าง FA CUP สมัยแรกมีความหมายมากมายกว่าการเป็นแชมป์ครับ การละครั้งหนึ่งคุณวิชัยศรีวัฒนประภา เจ้าของทีมเลสเตอร์ซิตี้ตำนานผู้ล่วงลับ เคยกล่าวครับว่า สักวันเราจะซื้อทีมเพื่อมาสู้กับเชลซีให้ได้ ประโยคข้างต้นเป็นคำพูดที่คุณวิชัยบอกกับคุณต๊อบอัยวัฒน์ผู้เป็นลูกชายครับ ถึงแม้ฝันที่เป็นจริงมันมาในช่วงเวลาที่ช้าไป แต่สุดท้ายแล้วมันก็มาถึงนะ จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้โชคดีมากๆ เพราะเขามีเบื้องหลังความสำเร็จที่หลงรักในเกมลูกหนังอย่างแท้จริง ใครจะไปคิดครับว่าทีมฟุตบอลม้ามืดทีมหนึ่งจะก้าวผ่านอุปสรรคฝ่าฟันมาถึงวันนี้ ปี สองพันสิบหก คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ปี สองพันยี่สิบ คว้าแชมป์ FA CUP มันเหนือคำบรรยายมากๆ ตัดสลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันกันบ้างครับ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือความตั้งใจกันนะ วันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม เกมพรีเมียร์ลีกนั้นต่อไปของทั้งสองทีมจำต้องประสบพบเจอกันอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เชลซีเป็นฝ่ายเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ ศึกคราวนี้มีพื้นที่ท็อปโฟร์เป็นเดิมพันครับ เชื่อว่าคงเป็นเกมสุดมันเกมหนึ่งอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ฟุตบอลมันสอนให้รู้ครับว่า ไม่มีใครที่ชนะตลอดไป และไม่มีใครที่แพ้ตลอดกาล สักวันความมุ่งมานะจะตอบแทนเราเอง ดังเชลซีและเลสเตอร์ซิตี้